สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกัน เราจะมาดูว่าคนที่คุณไม่ชอบเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณไม่ชอบนะ คนที่ตัวคุณไม่ชอบเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ เราก็จะใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่สองชุดทำนายค่ะ คนที่คุณไม่ชอบเขาอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณ ร้องไห้น้ำตา น้ำตาไหลเป็นสายเลือด เดียวได้อาดูลสิ้นสูญแล้วทุกทุกสิ่ง เกิดมาเป็นหญิงที่ผัวตายไปแล้วตั้งนาน เอ๊ะ มองว่าเขามองว่าคุณเป็นคนขี้เกียจว่ะ ไม่ได้ขี้เกียจธรรมดานะ ขี้เกียจแบบ รวยอ่ะ เออ มองคุณอ่ะ เขามองว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่ขี้เกียจ คุณมีเทพธิดา อันนี้เป็นเทวดาประจำตัวนะ เหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังทุกข์ใจมากเลย เทวดาประจำตัวก็ปรากฏร่างขึ้น เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ขี้เกียจ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณเป็นคนรวย เป็นคนมีตังค์ คุณเป็นคนที่หยิบจับอะไร นี่คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภอ่ะ เทพเจ้าแห่ง นี่คือรูปเทพเจ้าซอบา เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยของอินโดนีเซีย คุณเป็นคนที่แบบเกิดมาก็คาบช้อนเงินช้อนทองอ่ะ ใบ ใบแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกว่า ความ ความเจ็บปวด ความเหนื่อย คนหลังค่อม แบกคนขาพิการ แล้วก็แบกไก่ คุณทำให้เขา คุณ คุณทำให้เขา ร้องไห้ เออ คุณทำให้เขาร้องไห้ อันเนี้ยคือความเสียใจ อันนี้ก็คือกูเหนื่อยวะ The Burden เนี่ย The Burden เนี่ย The Burden ผู้แบกภาระ คุณทำให้เขา คุณทำให้เขาเสียใจ คุณทำให้เขาหนักใจ คุณเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยร้องไห้ และทำให้เขารู้สึกเหนื่อยใจ The Rebel เจ้าพยศ เขาต้องการที่จะเอาชนะคุณ ภายนอกเนี่ยนะ เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้ก็ทำหน้าเฉยๆ เวลาเจอหน้ากันน่ะ ผู้ชายก็เฉย ผู้หญิงก็เฉย แต่ลึกๆเนี่ยเกลียดกันชิบหายเลย ต่อหน้าก็เฉยๆอ่ะ แต่ว่าลึกๆเนี่ยเหมือนเขาเกลียดอ่ะ เขาต้องการที่จะเอาชนะคุณนะ ต่อหน้าเขาก็ทำเป็นเฉยๆนะ แต่จริงๆเขาต้องการเอาชนะ อันเนี้ยเป็นนิทานปรัมปราของญี่ปุ่นนะว่า คือคนญี่ปุ่นน่ะเขาจะสอนแบบว่าเยาวชนของเขาอ่ะ โดยเขาจะเล่านิทานอยู่เรื่องหนึ่ง เขาบอกว่า รู้ไหมว่าต้นไผ่อ่ะ มัน มันอิจฉาต้นโอ๊กนะ โดยที่มันก็ไม่รู้ตัวเลยว่าต้นโอ๊กก็อิจฉามัน ต้นโอ๊กเนี่ย มันก็แอบอิจฉาต้นไผ่อยู่ โดยที่ว่าต้นไผ่เนี่ย ต้นไผ่มันมองว่าต้นโอ๊กเนี่ยมันสวยนะ ใบอ่ะเปลี่ยนสีได้สามฤดูกาล ฤดูร้อนสีส้ม ฤดูหนาว ฤดูหนาวเนี่ย เอ่อ ไม่มีใบหรืออะไรก็ตาม เหมือนกับว่า คือเขาอะเอาตัวเองนะ มาเปรียบเทียบกับคุณ เขาเอาตัวเขาเองเนี่ยมาเปรียบเทียบกับคุณ โดยที่ว่าต้นไผ่อะมันอิจฉาต้นโอ๊ก โดยที่ไม่รู้เลยว่าต้นโอ๊กมันก็แอบอิจฉาต้นไผ่ว่าเวลาลมพัดมานะ ต้นไผ่สวยงามเหมือนคนเต้นระบำเลย เธอช่างตัวเล็กบอบบางอ่อนแอนอรชรอะไรแบบเนี้ย มันหมายความว่า คนคนนี้มีความอิจฉาริษยาคุณอย่างรุนแรง เขาเอาตัวเองอะไปเปรียบเทียบกับคุณ ต่อหน้าเขาทำเฉยๆนะ แต่ลับหลังเนี่ย คือเวลาเจอหน้ากันก็ทำเฉยๆ แต่ลึกๆในใจนี่กูโคตรเกลียดมึงเลย ตอนเวลาเขาเห็นคุณนะ เวลาเจอหน้ากันเขาจะทำเป็นเฉยๆ แต่ในใจลึกๆอะกูอะโคตรจะเกลียดมึงเลย เขาเป็นคนที่ต้องการเอาชนะ เนี่ย The Rebel ก็คือคนดื้ออะ เด็กดื้อ แต่อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพยศเนี่ย เหมือนคนแหกคุกอะ เหมือน เหมือน เหมือนกับเป็นคนที่ดื้อรั้น เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะ ordinariness เขาเรียกว่าผู้รักสันโดษ ผู้พอเพียง เป็นรูปชาวไร่ที่มีความสุขในการทำงานและมีความสุขกับการได้อยู่กับ ธรรมชาติที่สวยงาม ชาวไร่อาจจะได้เงินแค่วันละสองร้อยแต่เขามีความสุข มีน้ำพริกถ้วยหนึ่งปลาย่าง มีน้ำพริกปลาย่าง ผักต้มก็เก็บเอา ผัก ผักผลไม้ก็ไม่ต้องซื้อ แค่มีข้าวหุง มีน้ำพริกกินก็มีความสุขแล้ว เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต เขามองว่าคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในชีวิต ในขณะที่ว่าเขาเนี่ยไม่มีความสุขเลย ที่สำคัญเนี่ยเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนธรรมะธัมโมนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบสวดมนต์แผ่เมตตาให้ผี คุณควรจะนั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาให้กับภูตผีปีศาจ คุณเป็นคนที่ สนใจธรรมะ มีพระคุ้มครอง คุณเป็นคนที่สนใจธรรมะแล้วก็มีพระเนี่ยแหละคุ้มครอง นี่คือสิ่งที่เขาเห็น นั่นก็แปลว่าคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีงาม แล้วก็เป็นคนที่ดีกว่าเขานั่นเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีกว่าเขาไง เขาก็เลย ไม่ชอบคุณ เรามาดูกันต่อนะคะ มันอาจจะสลับกันก็ได้นะ พญานาค เขามองว่าคุณน่ะเป็นพวกสายยานพญานาค หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบลึกลับอ่ะ เหมือนเขาอยากจะมาหาคุณนะ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูหน่อย จะมาขอ จะมาขอยืมตังค์นะจ๊ะ นะจ๊ะ อะไรแบบเนี้ย เหมือนเขาอยากจะมาหาคุณน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนดุนะ เป็นคนที่มีความสวยงาม แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะล้อเล่นง่ายๆ เพราะว่าเห็นไหม ฉันมีมีดหลายขนาดนะ ทั้งสปาร์ต้า ทั้งมีดหั่นหมู มีดหั่นไก่ มีดหั่นผัก คุณเป็นคนดุนะ เขาอยากจะคืนดีกับคุณ เขาอยากจะคืนดีกับคุณ แต่ต้องถามใจคุณด้วยว่าคุณน่ะอยากจะคืนดีกับเขาไหม เขามองว่าคุณน่ะรวยนะเนี่ย คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็เก็บเนี่ย เก็บเงินเนี่ย ทำงานได้เงินแล้วก็เก็บเงิน คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง เก็บเงินก็เก่ง หน้าตาก็ดี เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เขาอยากจะคืนดีกับคุณ เขาวางแผนกับเพื่อนๆของเขาอะ มีการวางแผนการร้ายกับเพื่อนๆ ตัวเขาเองอ่ะเขาก็เป็นคนที่ เขาชอบคิดถึงคุณอยู่บ่อยๆนะเวลาเขาอยู่คนเดียวอ่ะ ทุกวันนี้เขาลำบากมากเลยนะ ต้องทำงานหนักอาจจะมีอาการปวดเอวปวดหลัง เนี่ยเขาต้องทำงานหนัก ในขณะที่คุณน่ะรวยกว่าเขาเยอะเลย เนี่ยเหมือนเขาอยากจะสารภาพรักกับคุณ หรือเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณอยากจะคืนดี เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีชื่อเสียง และเป็นคนที่หน้าตาหล่อเป็นคนที่ได้รางวัลเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่ได้รางวัล ซึ่งเขาอิจฉานั่นเอง เรามาดูนะคะว่าคนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณ จะยืมตังค์หรือยังไง เขาต้องการความรักค่ะ เขาต้องการความรักจากคุณ ถ้า เขาต้องการความรักจากคุณถ้าเขาเป็นถ้าเขาเป็นเพื่อนคุณน่ะก็คือเขาอยากจะคืนดีกับคุณถ้าเขาเป็นเพศถ้าเขาเป็นเพื่อนคุณถ้าเขาเป็นเพื่อนเก่าคุณน่ะเขาอยากจะคืนดีกับคุณแต่ถ้าเขาเป็นเพศตรงข้ามนั่นแปลว่าเขาอยากจะแต่งงานกับคุณ ทุกวันนี้เขาก็ไม่มีความสุขนะ อืมเหมือนเขาแบบทำงานด้วยความทุกข์ เขากำลังคิดอยู่นะว่าจะไปหาคุณยังไงดีเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน หรือเขาอาจจะรู้ก็ได้ เขาอาจจะรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงให้คุณกลับมา เขาก็ อาจจะไปหาพวกหมอดูไปหาหมอผีไปหาหมอดูไปหาหมอผีไปหาร่างทรงอะไรของเขาอะเรื่อยเปื่อย เนี่ยเขาอาจจะไปปรึกษาจิตแพทย์ไปหา ไปหาหมอดูผู้หญิงไปหาแม่หมอมนต์ดำทำเสน่ห์อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเขาเนี่ย ต้องการความรักจากคุณแล้วก็ ต้องการให้คุณเนี่ยสนใจเขาแค่คนเดียว ทีนี้เรามาดูนะคะว่าคนคนนี้ทำงานอะไร เขาทำงานด้านไหนราศีอะไรเป็นคนเป็นคนไทยหรือต่างชาติ เหมือนเขาจะมี เหมือนเขาจะเป็นคนที่มีบ้านมีรถของตัวเองนะ เหมือนเขาจะเป็นคนที่มีบ้านของตัวเองอ่ะมีมีบ้านของตัวเอง เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับเปิดร้านเปิดร้านขายกาแฟเปิดร้านขายเหล้า เปิดร้านเปิดพวกเอ่อเปิดร้านขายเหล้าเปิดร้านขายกาแฟเปิดร้านขายชานมไข่มุก หรือขายพวกเครื่องสำอางก็ได้ ขายเครื่องสำอางขายเครื่องสำอางขายเครื่องดื่ม ขายขายพวกอาหารอะไรพวกเนี้ย คนคนนี้ เขาทะเลาะแล้วก็เลิกคบกับคุณไปนานแล้วนะ คุณไม่เอาเขาอะ ทุกวันนี้เขาก็พยายามหาเรื่องทะเลาะกับคุณหรือไม่ก็เขาพยายามหาเรื่องจับผิดคุณ เหมือนเขา เหมือนเขาชอบคุณแต่คุณไม่อยากได้เขาอะหรือไม่ก็เขาอาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้หรือไม่ก็เป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะแล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ดีอะคุณก็เลยถอย เหมือนเขาอะมีแผนที่จะ เหมือนเขามีแผนอะที่จะมาหาคุณหรือ เอาผลประโยชน์อะไรมาล่ออะไรแบบเนี้ยเหมือนกับว่ามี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 ทั้งมีดแล้วก็กระต่าย เหมือนเขาอาจจะแบบมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเหมือนเขาพยายามจะจับคุณอะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ยเพราะว่าคุณเนี่ยเห็นไหมคุณ คุณอะมีเหรียญเบ้อเร่อเลยแล้วก็มีคือคุณเป็นคนที่แบบใจดีอ่ะเป็นคนที่มีตังค์แล้วก็เป็นคนที่ใจดีอ่ะ แล้วเขาก็มองว่าคุณอะเป็นคนที่ เข้าถึงยากเป็นคนลึกลับ เนี่ยเหมือนเขากำลังวางแผนอะไรสักอย่างอยู่ คนคนนี้เหมือนเขาอยากจะจับเหมือนเขา เหมือนคนที่แบบอยากจะอยากจะได้เมียรวยอะไรสักอย่างอะ เนี่ยมันมีพลายกระซิบมามาบอกอะไรเขาก็ไม่รู้นะ มีคนอะเอาเรื่องของคุณอะมาเล่าให้เขาฟังแล้วทำให้เขาอะเป็นทุกข์มากเลย ไพ่อ่ามันบอกว่าให้คุณอะไปทำบุญแล้วก็ กรวดน้ำให้เขานะ ให้คุณไปวัดทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้เขาเรามาดูใบสรุปนะคะ เรามาดูใบสรุปนะคะใบสุดท้าย คุณควรจะทำบุญให้คนคนนี้นะ ใบสุดท้ายได้ไพ่หมอดูลูกแก้วค่ะ ให้คุณอะไปไปวัดทำบุญนะแล้วก็ไปหาหมอดูให้คุณอะเนี่ยให้คุณไปวัดทำสังฆทานแล้วก็กรวดน้ำให้มันไปแล้วก็มาดูดวงกับแม่หมอเอ๋นะคะ แล้วก็คนเนี้ยเหมือนเขาแบบอาจจะเป็นแฟนเก่าคุณหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างก็ได้ ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์มาเท่านั้นขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ